បានដីជ្រឹងគេហ៎
បាទ
ตัดยอดกินแต่ซีโพยเลย
ទូនេះជួលប្រាវជួលប្រាវเลย
ตัวนี้กี่เมตรวะ3 เมตร 2 เมตร
2 เมตร
ฮะ ถึง3โม
2 เมตร 2 เมตรกว่า
2 เมตรครึ่งเลย
เออ
ลงอีก3เป็น5สวัสดีครับพี่น้อง นี่เราก็มาถึงอีกบ่อหนึ่งแล้วนะครับ ความลึกโดยประมาณตัวนี้น่าจะประมาณ2 เมตรครึ่งนะดูจากสายตา เจ้าของบอกว่าให้ลงอีกประมาณสัก 2-3 เมตร มาแล้วครับ ย้ำทางครับย้ำทาง ครับ <coughs> ข้างล่างเป็น ดินนั่น ดินดานนะ ไปละ เหยียบเนิบๆเลย24มันปอกเออ มาดูครับ EH 700คันแรง เฟืองฮีโน่939นะเฟืองท้าย แรงมากเลย <coughs> คันนี้เปลี่ยนใหม่หมดยกคันนะ คันนี้ <coughs> คานหน้าเปลี่ยนเป็นคาน F ของ Isuzu นะ เครื่อง เป็นเครื่องของ EH 700 เครื่องเกียร์เลย แล้วก็เฟือง ก็เป็นของ Hino นะ939เครื่องเดินนิ่มมากเลยครับ ทำสีใหม่ ทำสีเองครับสาดสีเฉยๆ ไม่ได้โปรไม่ได้อะไรเลย ครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ทีมงานเรา รับจบได้นะ แก้ปัญหา หรือไม่พอใจเนี่ย เขา <coughs> คือ เจ้าอื่นทำแล้วยังดูว่ามันตื้นก็อยากได้ความลึกเราก็มาแก้ให้ได้นะ ขุดของตัวเองถมของตัวเองครับ ได้ราคา ที่ถูกลงหน่อย <coughs> ครับอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับเพจส.สำราญดีแล้วก็ ช่อง YouTube ส.สำราญดี Channel นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ